ส่วนมากอ่ะเขาชอบหิ้วไซส์กลางเพราะว่าไซส์กลางมันพอดี
ครับเป็นไงครับตะกร้านี่ขายดีไหมครับเห็นกำลังฮิตกันนะครับ
ก็ อ๋อก็พอขายได้อะค่ะส่วนมากพวก พวกที่ซื้อไปต่างจังหวัดพวกที่แบบว่า เขาขายตามร้านค้ามาซื้อไปแล้วก็คง คงแบบว่าพวกต่างชาติเขาเจอแล้วก็ก็เลยซื้อตาม ตามร้านค้าทั่วไปอะค่ะตัวนี้มันแค่ขายส่ง แต่ขายดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็แล้วแต่แต่ส่วนมาก ต่างชาติไม่ค่อยมาเดินแถวนี้ไงเขาเลยไม่รู้
แล้วมียอดส่งเพิ่มบ้างไหมครับ
ก็มีนะก็มีบ้าง
มีไซส์อะไรมั่งครับราคายังไงบ้าง
ตัวเนี้ยถ้าอันส่วนมากที่พี่ที่ที่ที่อยู่ในเนี้ยก็คือรุ่นกลางที่พี่เอาให้ดูอะ
ครับผม
รุ่นเนี้ยเอ่อขายส่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จ้ะ
มีกี่ไซส์
ไซส์ ถ้าที่ต่างชาติที่พี่เห็นก็มีสามไซส์มีแค่นี้เองมีไซส์เล็ก
ที่เขาชอบสั่งกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่แต่ส่วนมากอะถ้าเป็นพวกที่แบบว่าจะเอาถูกหน่อยก็รุ่นของที่โรงงานรุ่นนี้ แต่ว่ามันแค่คนละรูปแบบ จ้ะแต่รุ่นเนี้ยที่ที่พี่เอาให้ดูอะคือพวกนี้มันเป็นของมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
ของเขานะของของร้านเนี้ย จ้ะ แล้วก็ส่วนมากอ่ะเขาชอบหิ้วไซส์กลางเพราะว่าไซส์กลางมันพอดี